ค่ะแนะนำตัวนะคะ ชื่อก้อยค่ะศศิธรกาญจนไพโรจน์ค่ะ ผู้แนะนำคือคุณโบนะคะ แล้วก็ที่ปรึกษาที่คนเก่งของก้อยก็คือครูแหม่มวิมลพันธ์ค่ะ ค่ะ ก้อยทำเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดมาก่อน เป็นแม่ค้าตลาดสดมาก่อน เคยเปิดร้านหมูกระทะ เคยขายกระดาษแผ่นเดียวอะค่ะ ก็คือขายประกันชีวิตนะคะ แล้วก็เคยขายออนไลน์ทำมาทุกอย่างแม้กระทั่งโลกออนไลน์โลกออฟไลน์ทำมาหมดเกือบทุกอย่างแล้วเป็นเทรดเดอร์ด้วยนะคะ ปัจจุบันงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนะคะ ก็คือเป็นเทรดเดอร์กับขายของออนไลน์ แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเทรดเดอร์เนาะตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าเศรษฐกิจอะค่ะ มันไม่ดีไม่ดีเอามากๆเลยขายของออนไลน์ก็ไม่ดีนะคะ ก็เลยมองหาช่องทางที่จะสามารถทำเงินให้เราเพิ่มเติมได้ โดยที่มันไม่กระทบกับงานตัวเก่าเราก็ยังต้องทำอยู่นะคะ ก็ยังต้องทำอยู่ แล้วก็อยากจะมีงานเสริมขึ้นมา เพื่อจะไม่ให้กระทบกัน เพราะว่าก้อยเองอยากจะต้องอยู่บ้าน เพราะว่าเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ลูกยังเล็กอยู่ต้องดูแลครอบครัวเลยด้วย ไม่สามารถไปทำงานประจำข้างนอกบ้านได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองหางานทำก็ไปท่องยุทธจักรค่ะ ไปโดนนู่นโดนนี่มาเยอะอีกเหมือนกันนะคะ จนสุดท้ายค่ะ มาเริ่มเจอคลิปค่ะ ไปค้นหาใน Facebook แล้วไปเจอคลิปของคุณเล็กค่ะ ใน Facebook นะคะ ตอนช่วงปีใหม่พอดีก็เลยคิดว่า เออ เอาวะ ตรงนี้แหละ คิดว่ามันดีมันดีมันดีมากๆ แล้วก้อยก็วิเคราะห์บริษัทดูแล้วบริษัทมั่นคง ทีมงานผู้นำทุกคนทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ มาลงทำงานกับศิวิไลตอนช่วงปีใหม่พอดีเลยค่ะ คิดว่าปีใหม่เราจะเจออะไรดีๆ แล้วก็เริ่มงานกับศิวิไลเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ทำจากศิวิไลมาเริ่มงานจากศิวิไลตอนปีใหม่วันนี้ 1 ปีกับ 23 วันนะคะ ก้อยเป็น One Star ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้น One Star ไปเมื่อสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ 1 เดือนกับ 23 วันนะคะ รับรายได้จากศิวิไลไปแล้ว 50,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็มี One Star ติดตัวอีก1คนนะคะ คือทีมงานก้อยก็สู้มากนะคะ อยากให้ทุกคนอ่ะเข้ามานะคะ คนที่เข้ามาคนที่ยังไม่ตัดสินใจปลูกกล้วย หรือว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจสมัคร หรือคนที่สมัครเข้ามาแล้วและยังไม่มั่นใจในศิวิไลนะคะ ขอให้มั่นใจเลยว่าที่นี่ทำง่ายทำง่ายนะคะ แล้วก็ทุกคนจับต้องได้ค่ะ เพราะว่างบลงทุนมันแค่300 บาทเองอะค่ะ มันแบบมันไม่ได้ทำให้เราจนลงนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เราอะมีแสงสว่างนะคะ300 บาทเนี่ยมีแสงสว่างทำให้เรามองเห็นอนาคตได้กว้างไกลขึ้นนะคะ ไปทำงานที่อื่นน่ะ ลงทุนเยอะกว่านี้อีกอย่างไม่มีผู้นำมาช่วยเราเลยนะคะ เขาจะไม่มีใครมาช่วยเราไม่มีใครมา support เราขนาดนี้นะคะ คือผู้นำของเราทุ่มเทมากนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะมั่นใจนะคะ